เอาเร่งเร็วๆด้าน สายหลุดเหรอ อย่าตั้งมากนอนๆหน่อย คันเร่งสูงป่ะ จะบินได้เยอะได้เยอะ
อันนี้เครื่องไงเนี่ย
ของตั้นเนี่ย ตั้นมันบินตัวนี้เลยอ่ะมันฝึกตัวนี้เลยอ่ะ <laughs> อ่ะ ตากล้องเมื่อกี้โนะ
กูไป
ไม่เอา อ๋อนี่มึงยังไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมเพิ่งออกมาเมื่อกี้
วันนั้นกูขึ้นเป็นล้านกันว่า เกือบ 10 นาทีอะ
เออ
ตอนนี้ไปวนไงตอนนี้พอแงกูวนไปเจอต้นไม้ใหญ่ไง โอ้โหเหี้ยตอนนี้ตกใจมาครับไม่อยู่เลย
อ่า
แต่เนี้ย
<laughs>
ดับดึงเลข